รีวิวน้อง Zhezhi แบบรวบรัดในเกม wutheringwaves ระวังการป้ายยาของผมไว้ให้ดีด้วยนะ Zhezhi ตัวละคร ห้า ดาวสาย sup ดี พี เอส ธาตุน้ำแข็งที่มีความสามารถในการทำ damage นอกสนาม อีกแล้วเหรอ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความสามารถของน้องเนี่ย <laughs> ให้ไปเลยมามืดชัดๆ วิธีการเล่นน้อง Zhezhi แบบรวบรัด เมื่อเรา force skill เต็มให้กด skill E และตามด้วย Basic Attack จะเป็นการ mark กลางอากาศไว้ สาม จุด เมื่อกด skill E ครั้งน้องจะทำการ warp ไปยัง mark ที่เราโฟกัสไว้ณปัจจุบัน และทำการเรียกนกนางนวลมาโจมตีใส่ศัตรูหนึ่งครั้งต่อการ warp หนึ่งรอบ ส่วน ulti จะเป็นการกางอาณาเขตที่สามารถทำ damage นอกสนามได้ โดยที่น้องไม่ต้องอยู่ในสนามก็ได้ วิธีการปั้น Zhezhi แบบรวบรัด Zhezhi แล้วกัน อาวุธแนะนำให้เป็นประจำตัวของน้องจะดีที่สุดครับ ส่วน Echo แนะนำให้เป็นห้า Moonlit จะเข้ากับน้องได้ดีที่สุดนะ ส่วน tier list สำหรับผมนั้นคือม้ามืดจัดๆเลย ถ้าคุณยังไม่มียินดินอะเปิดเถอะน้องเก่งมากจริงๆนะ แล้วถ้าใคร main จิ้นสีนะครับ เปิดเถอะแนะนำ